สวัสดีอีกครั้งนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับหมอลำพาไปเพลิน Channel แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของธุรกิจหมอลำบ้านเรานะครับ หมอลำเพลงอินดี้หมอลำอินดี้นั่นแหละ ช่วงนี้กระแส หมอลำกำลังมาแรง มาแรงมากๆ สยายปีกรุกธุรกิจความบันเทิงไทยนะครับบอกเลยว่าไม่แผ่วจริงๆสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับนายห้างก็ ปั้น คนเก่งๆมาเยอะนะหลายคนนะครับแต่ที่เราเห็นเด่นๆเลยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีลำไยไหทองคำที่ว่าเป็นตัวยืนเด่นเป็นตราหง่าเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวหลักเป็นตัวแม่นะในการดึงกระแสดึงคนดู แล้วก็สร้างรายได้ให้กับ หมอลำ อินดี้ ได้อย่างมหาศาลนะครับใช้คำว่ามหาศาลก็ว่าได้นะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีของนายห้างจริงๆนะครับที่ปีนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยเรตติ้งพุ่งไม่หยุดทั้งศิลปินทั้งนายห้าง เรื่องของลำไยนะ น้องก็ส่งไม้ต่อเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมฮะรุ่นพี่ส่งไม้ต่อให้กับใครครับให้กับน้องยูกิ น้องยูกิก็เป็นที่พูดถึงนะตอนนี้ พูดถึงบ่อยมาก หลายคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็เข้าไปติดตามน้อง เห็นน้องตามสื่อเพราะว่าน้องกำลัง จะดังเริ่มจะดังนะครับจริงๆน้องดังมานานแล้วแต่ว่า น้องกำลังจะดังในกลุ่มตลาดใหม่ๆนะตอนนี้น้องตีตลาดช่องวันนะครับโดยน้องยูกิเองเนี่ยเดินเกมเลยพล็อตละครสิงโตลำซิ่งยังไม่ออกนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำ นะถ่ายไป 50% แล้วนะครับน้องตั้งใจทำงานมากๆเลยนะอันนี้คือเป็นการเดินเกมตลาดใหม่ให้ยูกินะครับได้กลุ่มตลาดของคอละครบ้าง น้องได้ทั้งคอละครเพลงคอละครหมอลำนะครับเพราะน้องเคยเป็นนางเอกหมอลำมาก่อนน้องได้แฟนคลับนะครับ คอละครสิงโตลำซิ่งนะเดี๋ยวสิงโตลำซิ่งเนี่ยลงจอเมื่อไหร่ เราจะได้เห็นเรตติ้งกัน เราจะได้เห็นว่าน้องยูกิมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นขนาดไหนนี่คือ อีกหนึ่งบุคลากรที่จะดึงกระแส ต่อจากลำไยไหทองคำแอดดิวการันตีเลยนะครับยูกิเพ็ญผกาเนี่ยแหละ นี่คือสุดยอด ของไหทองคำเรคคอร์ดเขาเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งเลยนะคนนี้นะ ก็ต้องให้เขานะครับ ลำไยก็ดังพอสมควรแล้วนะก็ให้น้องยูกิบ้าง <laughs> จริงๆลำไยเนี่ยเขาก็ดังนะเขาก็ ดังมานาน ก็ปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่ได้ขึ้นบัลลังก์บ้างนะครับแต่ลำไยก็เป็นเด็กนิสัยดีเป็นเด็กที่ทัศนคติดีวิสัยทัศน์ดี มีมารยาทมีความคิดที่เฉียบและกล้าคิดกล้าทำเด็กคนนี้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ลำไยไหทองคำเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะลำไยนะ ก็ให้น้องยูกิบ้างนะครับเขาก็ส่งไม้ต่อเขาเต็มที่ครับเขารักน้องลำไยเขารักน้องเขารักยูกิ เรามาพูดถึงเรื่องของธุรกิจของนายห้างประจักษ์ชัยบ้างล่าสุดนะครับ6 มกราคมใช่ไหมออน6 มกราคมเนาะ68เลิกดี เตรียมตัวเลย ทาง นายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยเขาจะเตรียมจัดงานใหญ่ทำบุญเปิดตึกใหม่ เป็น Building New ป่ะเป็นแบบตึกใหม่สำนักงานใหญ่เนาะเป็นบิ๊กแบบใหญ่ๆเลยใหญ่โตเลยของไหทองคำแต่เปลี่ยนเป็นไหทองคำเอนเตอร์เทนเมนต์ แต่ไม่ใช่การ renovate นะครับเป็นการ ทำบุญเปิดตึกใหม่คือสร้างใหม่เลยนะสร้างใหม่เลยสำนักงานใหญ่ไหทองคำเอนเตอร์เทนเมนต์ ทุ่มงบถึง30ล้านบาทครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดานะ ทุ่มงบสูงมากๆโครงการ The Studio 7 ย่านลำลูกกาปทุมธานีนะครับงานอลังการ แน่นอนสำหรับการทำบุญเปิดตึกใหม่สำนักงานใหญ่ไหทองคำ Entertainment นะครับซึ่งไม่ใช่ Record แต่เป็น Entertainment นะ วางเป้าหมายก็คือเป็นค่ายเพลงลูกทุ่งอินดี้ค่ายแรกของไทย นะครับที่จะเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์อีกไม่นานนี้นะก็ถือว่าก้าวหน้าแล้วก็ ก้าวไกลนะครับก้าวหน้าแล้วก็ก้าวไกลมากๆเลยนะ โดยในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยเผยกับข่าวลูกทุ่ง นะครับเผยกับข่าวในสื่อสื่อหนึ่งแล้วกัน นะว่าเดี๋ยววันที่6 มกราคมนี้เนี่ยจะมีการทำบุญเปิดตึกใหม่ที่อาณาจักรไหทองคำจะมีเลี้ยงพระเพลนะครับ 11 โมงเช้า 11 โมงเช้านะครับ มีศิลปินไหทองคำยกค่ายมาร่วมทั้งหมดนะ ศิลปินที่จะ ยกค่ายมาร่วมทั้งหมดเนี่ยนำโดยลำไยยูกินะครับแล้วก็ นอกเหนือจากศิลปินไหทองคำก็ได้เชิญ พี่ไหมไทยมาด้วยนะไหมไทยหัวใจศิลป์กับลำเพลิน มาครั้งนี้ด้วยวงศกร มาโชว์ให้ความบันเทิงกับทุกคนซึ่ง2ศิลปินลำไย ชอบมากๆเลยนะ ลำไยกับยูกิเขาก็ชอบนะ มีคอนเสิร์ตสนุกๆตั้งแต่เที่ยงวัน 6 มกราคมนะครับถึง 7 มกราคม 24 ชั่วโมง ส่วนตึกใหม่ก็จะเป็นห้องซ้อมดนตรีใหญ่ ห้องซ้อมแดนซ์และห้องบันทึกเสียง ยังไงก็ต้องเรียนเชิญด้วยนะ 6-7 มกราคมที่โครงการ The Studio 7 ย่านลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับข่าวสารข้อมูลนะทางคุณประจักษ์ชัยก็ได้แจ้งตรงนี้ไว้นะครับ เราก็ยินดีกับคุณประจักษ์ชัยด้วยเนาะที่เปิดตึกใหม่ อลังการจริงๆนะครับ ไหมไทยลำเพลินเตรียมฉลองเลยจัดเต็ม น้องยูกิลำไยนี่เบิกบาน นะเบิกบานเลย มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะครับ ศิลปินมีความสุขหัวหน้ามีความสุขนะมันส่งผลกันไปหมดเลยนะถึงแฟนคลับทุกอย่างมันเป็นสารแห่งพลังบวกนะครับ นะแฟนคลับเขาก็ดีใจยิ้มกันตามๆกันเลยนะครับ สำหรับ แฟนคลับก็เข้ามาอวยพรอวยชัยกัน ขอให้ธุรกิจในห้างประจักษ์ชัยเนี่ย เจริญเจริญนะรวมถึงคุณแอนนาด้วยเฮงเฮงปังปังยิ่งขึ้นไป ปังมากๆนะเฮงเฮงปังปังยิ่งใหญ่อลังการสมคำร่ำลือ มีงานฉลอง celebrate ที่ไหนเดี๋ยวพวกเราจะตามไป เพราะอาจารย์ประจักษ์ชัยคือที่สุดนะครับ ต้องยกให้เขานะ ช่วงนี้ต้องยกให้แกนะ เพราะว่าแกเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เวลาน้องยูกิยกตัวอย่างศิลปินยูกินะไปเล่นที่ไหนเนี่ยไปมอบความสุขให้กับแฟนเพลงเนี่ย อาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยเขาก็จะไปเฮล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 นะหน้าเวทีนะครับ เรียกได้ว่า ดูแลเอาใจใส่ศิลปินทุกคน น้องยูกิก็ดูแลอย่างดีนะครับ ไม่ใช่แค่น้องยูกิคนเดียว ทั้งลำไยทั้งอีกหลาย ๆ คนก็ดูแลกันเอง ดูแลกันดีมากๆ ช่วยกันดูแลกันนะครับ เป็นเหมือนกับครอบครัว เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็ ช่วงนี้น้องยูกิเขาโตขึ้นมากๆในเรื่องของการ ทำงาน เพราะว่าหนึ่งในเรื่องของการ เล่นเป็นนางเอกด้วยได้เล่นละครด้วย บริบทการเติบโตก็จะมากขึ้น เพราะว่าได้เข้าฉากกับผู้หลักผู้ใหญ่นะมีบทพูดทำให้น้องได้คิดตาม ทัศนคตินะครับ inner ของน้องก็ต้องสวม ใส่ไปในบทละครนั้นๆนะครับ ยิ่งเป็น นางเอกของช่องแล้วด้วยแล้วก็น้องต้องมีความ active มากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของทัศนคติและความคิดนะครับ น้องยูกิก็ออกไปโชว์ตัวต่างๆตามงานเนาะแล้วก็ถึงเวลา เข้ากองน้องก็ตั้งใจทำงานเต็มที่นะครับเรียกได้ว่าแยกแยะระหว่างเรื่องร้องเพลง แล้วก็เรื่องการทำงานเป็นนางเอกละครช่องวันได้อย่างเต็มที่มากๆ อันนี้อดิวขอชื่นชมนะครับ นะก็ได้ ศิลปินดีๆ อย่างน้องยูกินะครับ ยกตัวอย่างเนาะอาจารย์ประจักษ์ชัยเขาก็ยิ้มแล้วทุกวันนี้นะ แล้วบอกเลยว่าน้องยูกิสามารถสร้างรายได้ให้กับไหทองคำเรคคอร์ดได้อย่างมหาศาลมากนะครับ บอกได้เลยนะ เพราะว่ายูกิเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่ รวยเงียบ นะบอกเลยว่ารวยเงียบนะครับ น้องไม่ได้โอ้อวดอะไรมากมายนะ น้องแค่ สร้างบ้านนะอย่างที่เราเห็นกัน น้องไม่ได้ อวดอะไรมากมายเพราะว่ามันไม่จำเป็นน้องยัง ทำงานนะครับแล้วก็ต่อยอด ประสบการณ์ให้ตัวเองอีกเยอะอีกมากมายน้องก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการโชว์นู่นโชว์นี่เพราะว่าน้องตั้งใจทำงานโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียว น้องงานเยอะช่วงนี้งานโอ้โหเยอะมากๆน้องยูกินะครับ งานเยอะจริงๆสำหรับวันนี้ วันนี้ละกัน น้องยูกิจะไปเจอ ท่านผู้ชม ที่ไหนนะครับมีแฟนคลับถามมานะ ว่าน้องยูกิเนี่ยจะไปเจอ แฟนคลับที่ไหนในวันนี้นะครับ วันนี้ ยูกิ ในเรื่องของการไปโชว์ตัวนะครับ ในการไปโชว์ตัว เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดขออ่านก่อนนะน้องยูกิเขามีงานโชว์ตัวหรือเปล่าวันนี้ มีไหมออนลองหาสิ มีโชว์ตัวไหม อ่ะโอเคนะก็คือวันที่ 11 ถึง 15 ณ วิมานพญาแดนจังหวัดยโสธรเนาะยูกิไปโชว์ตัวนะครับที่เทศกาลอาหารดีดนตรีแซบและบอลลูน ก็มีศิลปินมากมายนะครับมีไหมไทยหัวใจศิลป์มาริวน่าเบิ้ลปทุมราชนะครับบิว จิตริยา มามอบความสุข นะ งานเยอะช่วงนี้งานเยอะนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะฟัง
ยูเกียรติทองคำค่ะ ฉันเองไม่ใช่ฮิโนกิแต่ชื่อ
โอ้มีข้อมูลเยอะนะครับ 11 ธันวาคม 67 ร้านสอ ปราณีค้าไม้ บ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะ น้องยูกินะครับ น้องยูกิ 11 ทค 67 ร้านสอปราณีค้าไม้อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ไปให้กำลังใจกันได้นะน้องเต็มที่กับงานมากๆเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องยูกิที่ประสบความสำเร็จมีงานเยอะมีงานละคร แล้วก็งานพรีเซนเตอร์จะจ่อเข้าเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ได้อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีอย่างอาจารย์ประจักษ์ชัยที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหารงานทำธุรกิจนะครับ เนี่ยแหละมันเป็นผล ส่งต่อให้กับเหล่าศิลปินให้ประสบความสำเร็จเราอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จเราก็จะประสบความสำเร็จตามมันคือแรงดึงดูดเวลาเข้าไปอยู่นะครับ ก็ต้องดูด้วยว่า ทัศนคติหัวหน้าเราเป็นยังไงหัวหน้าเราเป็นคนยังไงทำงานแล้วเป็นอย่างไรผลลัพธ์เป็นยังไงองค์กรเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่าเป็นคนคิดกล้าทำหรือเปล่านะถ้าเราไปอยู่กับหัวหน้าที่ไม่กล้าทำไม่กล้าที่จะลุยไม่กล้าที่จะส่งเสริมหรือจะลงมือทำอะไรต่างๆใดๆนะครับหัวหน้าแบบนี้ ก็จะอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน แต่ถ้าเราเอาตัวเองอย่างน้องยูกิเนี่ยได้ไปอยู่กับอาจารย์ประจักษ์ชัย น้องยูกิก็จะเจริญรุ่งเรืองตาม เพราะว่าเห็นตัวอย่างที่ดีเห็นในเรื่องของแนวความคิดทัศนคติ อุดมคติต่างๆ การทำการ จัดงานนะครับ ไม่ใหญ่ไม่ทำใจถึงนะครับ พึ่งได้น้องยูกิก็จะมีความกล้า มีความคิดนอกกรอบในการที่จะปฏิวัติตัวเองออกจากกรอบเดิมๆให้มีความ entertain ฉีกกฎนักร้องลูกทุ่งสาวให้เป็นยุคทันสมัยกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะ น้องก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะตามบริบท ของงานเพลงนะครับ เราก็จะเห็นอะไรที่เป็นวาไรตี้ในตัวผู้หญิงที่ชื่อเพ็ญผกา หรือคลังพลอยวยพัฒน์มากขึ้นนะครับ อ่ะมันจะเชื่อมโยงกันนะระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องนะน้องยูกิเนี่ยอย่าเรียกลูกน้องเลย เรียกว่าเป็นศิลปินดีกว่า ศิลปินในค่ายดีกว่านะบางคนเขาเรียกลูกน้อง ลูกน้องอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้วอย่าไปเรียกนะครับ เพราะว่ามันดูเชย ดูล้าสมัยนะอย่าไปเรียกลูกน้อง เรียกว่าศิลปิน เบอร์ต้นๆดีกว่า ของทางค่ายที่อาจารย์ประจักษ์ชัยเขารักมากๆ แล้วน้องก็ทำกำไรให้กับทางค่ายได้เยอะมากๆนะครับ ยูกิเขาก็เหมือนกับ เป็นเด็กในสังกัดนะเป็น เด็กที่อาจารย์ประจักษ์ชัยเขารักนะเพราะว่าน้องเขานิสัยดี น้องนิสัยดีมากนะครับ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ